สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยมาได้ครับมาพบกันกับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายเลยนะครับประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับกับชุดนี้ครับคน บ้านค่ายคนบางประจันนะครับวิ่งบนเจ็ดนะครับกับแปด ชุดตัวเลขเด่นนะครับ สามตัวบนนะครับ ก็จะมี สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์แปด สามสองเจ็ด สามสองแปด สามห้าเจ็ด สามห้าแปด สามหกเจ็ด สามหกแปด สามเก้าเจ็ด สามเก้าแปด สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด สี่สองเจ็ด สี่สองแปด สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าแปด สี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าแปดนะครับชุดเบิ้ลชุดหาบก็จะมี สามสามเจ็ด เจ็ดเจ็ดสาม สามสามแปด แปดแปดสาม สี่สี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สี่แปด แปดแปดสี่นะครับ ก็คู่โต๊ดบนก็จะมี สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด และก็สี่แปด มาดูชุดนี้ครับของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ ก็ตามสูตรนะครับ ให้ ตัวเลขเด่นสามตัวบนนะครับออก สี่เจ็ดห้า เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดู มาดูชุด ชุดตัดนะครับของแอดคนบ้านค่ายนะครับ ก็จะตัดให้ก็จะมี สามสองเจ็ด สามสองแปด สามห้าเจ็ด สี่ศูนย์แปด สี่สองเจ็ด สี่สองแปดนะครับชุด กันเบิ้ล ก็จะมี สามสามแปด สามสามเจ็ด สี่สี่เจ็ด มาดูชุดนี้ครับพ่อน้ำสองศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับ ชุดสองตัวบน สองตัวล่างนะครับไม่ชอบเล่นเลยแต่ให้เพื่อสำหรับคนที่ชอบนะครับก็สามหกห้าสามแล้วก็หกห้านะครับ ส่วนส่วนชุดสามตัวบนนะครับจะมี สามสี่ห้า สามหกห้า สามเจ็ดสอง สามเจ็ดแปด หนึ่งห้าสี่ สามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสอง สามหกหนึ่ง สี่เจ็ดห้า สามหกสอง สามหกแปด เจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งห้าสาม สามหกศูนย์ สามเก้าห้า สองห้าสาม สามเจ็ดหนึ่ง และก็ห้าแปดสาม ตามต่อกับชุดนี้ครับของแอดยออินเตอร์นะครับ ซ้ายมือก็งวดที่ผ่านมานี่เข้าสองตัวล่างนะครับ วันนี้แอดยออินเตอร์นะครับสามตัวบนวิ่งหนึ่งนะครับประกบชุดสามตัวบน สองเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับล่างเก้ากับ วิ่งเก้ากับสามนะครับเด่นเก้าประกบชุดให้ เก้าสาม เก้าหก และก็เก้าเจ็ด ดูชุดนี้ครับเลขดังตอนนี้นะครับสี่ห้าเจ็ด แต่ตัวแปรก็คือสี่ห้าหนึ่งนะครับถ้ามาตามกองสลากล็อกก็จะเป็นห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสี่นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดู มาดูชุดนี้ครับผีเสื้อเทวดาให้โชคนางฟ้าจำแรงนะครับ บนสามตัวบนนะครับเจ็ดสี่สาม สี่สามหนึ่ง เจ็ดสี่หก เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสาม เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง สี่สามสามนะครับ บนล่างก็จะมีสี่สาม สามหนึ่ง เก้าหนึ่ง สามสาม เจ็ดเก้า เก้าสาม เจ็ดสาม และก็เจ็ดห้า มาดูแนวทางของแอดบิวพารวยนะครับ สิบหกปีกาครับวิ่งบนแปด นะครับ วิ่งบนแปดหลักร้อยนะครับวิ่งเจ็ดบนหลักสิบแล้วก็วิ่งหลักหน่วยบนสอง เอ่อ สี่นะครับ ชุดสามตัวจับให้ก็มีแปดเจ็ดสี่ หกเจ็ดสี่นะครับตัวเด็ดตัวรองก็จะหกสองสี่ ครับ สองตัวบนก็จะมีเจ็ดสี่และก็สองสี่นะครับส่วนสองตัวล่างมีหกหนึ่ง เก้าหนึ่งและก็แปดหนึ่ง ดูแนวทางของมิสเตอร์บอลนะครับ ขวามือล่างสุดเลยนะครับงวดนี้งวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวล่างนะครับ วันนี้มิสเตอร์บอลนะครับขวามือล่างสุดให้สองเจ็ดห้าเจ็ด สี่เจ็ดสี่เก้า แปดศูนย์แล้วก็แปดสอง มาดูชุดโต๊ดของณภัทรแจ่มจรัสศรีนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับสามศูนย์เจ็ด วันนี้ชุดโต๊ดณภัทรแจ่มจรัสศรีก็จะมีชุดตัวเลขหนึ่งศูนย์หก สองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด สามศูนย์หก สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์เก้า ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด หกศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์หก สองหนึ่งหก สามหนึ่งหก สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปด หกหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสองห้า ขอไปครับเจ็ดหนึ่งเก้า สามสองห้า สามสองหก สี่สองหก สี่สองเจ็ด สี่สองแปด สี่สองเก้า ห้าสองหก ห้าสองเจ็ด ห้าสองเก้า หกสองเจ็ด หกสองแปด หกสองเก้า เจ็ดสองเก้า สี่สามห้า สี่สามหก สี่สามเจ็ด สี่สามแปด สี่สามเก้า ห้าสามหก ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด หกสามเจ็ด หกสามแปด หกสามเก้า เจ็ดสามเก้า แปดสามเก้า ห้าสี่หก ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปด ห้าสี่เก้า หกสี่เจ็ด หกสี่แปด หกสี่เก้า เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่เก้า แปดสี่เก้า หกห้าเจ็ด หกห้าแปด หกห้าเก้า เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าเก้า แปดห้าเก้า เจ็ดหกแปด เจ็ดหกเก้า แปดหกเก้า และก็แปดเจ็ดเก้า ตามต่อชุดนี้ครับสามตัวบนชุดเดียวนะครับ สูตรใหม่นะครับ เริ่มใช้ หัวที่สองนะครับ ได้ตัวเลขนะครับแปดสามห้านะครับสามตัวบนชุดเดียว มาดูชุดนี้ครับ เด่นๆนะครับของอาจารย์วิรัตชุดนี้ครับสองตัวล่างนะครับ ยังไม่หลุดนะครับงวดนี้สองตัวล่างมีสามแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง และก็ห้าสี่ มาดูชุดนี้ครับปากกาแดงน้ำเงินเนี่ยครับชุดนี้ วันที่ผ่านมานะครับหนึ่งพฤศจิกาก็เข้าสามเจ็ดนะครับ วันนี้ชุดตัวเลขนะครับจะมีแปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และก็ศูนย์ห้า มาดูในส่วนของสองตัวล่างนะครับปากกาแดงน้ำเงินนี่นะครับวันที่ผ่านมาก็เข้าเก้าห้าตรงๆนะครับวันนี้ มีชุดตัวเลขห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง และก็เจ็ดสอง มาปิดท้ายคลิปนี้ครับกับ เจ้าของผลงานของแอดนันนะครับ เต็กโต๊ดสิบชุดนะครับ สองตัวนะครับดูสองตัวบนก่อนครับแอดนันให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับ ชุดเน้นก็จะมีสามตัวนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์นะครับชุดรอง สองเก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ และก็หนึ่งเก้าสามนะครับ ตอนนี้ครับเป็น แนวทางโค้งสุดท้ายครับนำมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องนำไปพิจารณาตัดสินใจเลือก โค้งสุดท้ายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านถูกรางวัลกันทุกคนครับโชคดีมีสตางค์ใช้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ